สวัสดียามเช้าๆกันทุกคนครับผมสายๆครับวันนี้วันอาทิตย์ครับ วันหยุดนะครับก็เลยได้มาเข้าสวนนะครับ วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สิงหาปีที่ผ่านมาครับได้ขุดโคกหนองนาแสดงว่าโคกหนองนาตรงนี้ หนึ่งปี กว่าๆแล้วนะครับหนึ่งปีกับอีกประมาณสัก เจ็ดแปด วันนะครับโดยประมาณนะครับก็ยังไม่ถึงครับขออภัย <laughs> กรกฎาสิงหายังไม่ถึงครับอีกประมาณสัก อีกประมาณสัก สองสาม สัปดาห์จะครบปีคำนวณเดือนผิดครับขออภัยนะครับก็พาทุกคนมาติดตามครับบริเวณโคกหนองนาเห็นความสวยงามที่เกิดขึ้นไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะแบบสรรสร้างขึ้นมานะครับนอกเหนือจากความสวยงามแล้วอย่างที่อธิบายไปนะครับว่า ดอกไม้คือตัวที่ดึงแมลงครับอย่างเช่นตอนนี้ครับนี่ มิ้มน้อยครับหรือว่าผึ้งเล็กครับได้ มาผสมเกสรนะครับพอมาผสมเกสร คือเขามาหาน้ำหวานนะครับพอมาหาน้ำหวานจากดอกไม้ที่เราได้เห็นตรงนี้เขาก็จะไปผสมเกสรกับ พืชผักสวนครัวที่ผมได้ปลูกลงไปไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็นมะเขือไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าความสมบูรณ์โดยธรรมชาตินะครับที่ เราไม่จำเป็นจะต้องไป วิ่งหาอะไรมากมายแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเราได้ทำขึ้นมานะครับ มิมครับหรือว่าผึ้งน้อยครับมา ผสมเกสรให้กับผมนะครับ เป็นธรรมชาติด้วยนะครับนอกเหนือจากคำว่าประโยชน์แล้วคือความสวยงามที่มันเกิดขึ้น บนตรงนี้แหละครับผมก็จะปลูกดอกคุณนายตื่นสายนะครับบริเวณ ริมฝั่งหรือว่าริมคันของโคกหนองนาฝั่งด้านนี้ปลูกก่อนครับได้มากำมือเดียวครับก็เลยขยายทีละนิดทีละนิดไม่ได้ปลูกทีเดียวนะครับถ้าเกิดได้ปลูกพร้อมกันทีเดียวป่านนี้ก็คงจะโตแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งด้านนู้นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกสีเหลืองครับก็จะเห็นว่า นอกเหนือจากดอกไม้ก็จะมีผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยแตงไทย นะครับการผสมเกสรก็ได้จากมิ้มตรงนั้นแหละครับมาผสมเกสรให้กับเราเนี่ยก็ยังคงบินออกไปอยู่อาจจะมีในเรื่องของแมลงที่จะมากินพืชบ้าง แต่ก็อย่างที่ว่าครับเมื่อใดก็ตามที่เราอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติก็จะอยู่กับเรา นะครับ ความปลอดภัยก็จะไม่ไปไหนหรอกครับก็อยู่กับเราเนี่ยครับถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเราไปใช้สารเคมี สิ่งตกค้างมันก็จะ ไม่ไม่ไปไหนเหมือนเดิมมันก็จะวิ่งมาหาเรานั่นแหละครับ เห็นไหมครับผึ้งเล็กเต็มเลยครับมาผสมเกสรให้ มองไปฝั่งด้านนู้นครับ ในขณะที่ถอนหญ้าลงบริเวณโคกหนองนาครับปลาก็จะขึ้นมากินครับเห็นไหมครับ ปลาขึ้นมากินหญ้าครับ มันก็จะเกิดประโยชน์ได้หลายอย่างครับนี่ครับ หญ้าที่มันอยู่บริเวณ ริมฝั่งนะครับเมื่อกี้ก็ได้ถอนออกมาแล้วนะครับแล้วก็โยนลงไป ประโยชน์ผสมผสานกันครับ ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า zero waste นะครับก็คือ เราจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นศูนย์ที่อยู่ในสวนนี้ไม่ได้ไปไหนวนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับถ้าในกรณีที่ มีวัชพืชหรือว่าหญ้าเราก็จะโยนลงไป ให้กับปลานะครับวนเวียนกันไปปลาก็จะเป็นอาหารกับเรานี่ครับ พาทุกคนได้มาดูกันครับยามเช้า ปลานี่ขึ้นเต็มเลยนะครับปลาทับทิมครับ ดอกไม้ก็กำลังสวยงามครับกล้วยก็ กำลังโตครับ แล้วก็หลายๆรุ่นก็ได้ ตัดไป เป็นอาหารแล้วนะครับเพราะว่ามันสุกนะครับถ้าในกรณีที่มันสุกมากก็จะ โยนลงให้ปลาบ้างครับเป็นแบบผสมผสานตอนนี้ก็ ลงทุเรียนครับอยากจะให้มีอย่างน้อยๆเนี่ยคือ สองสามต้นครับที่อยู่บนสวนผมนะครับตอนนี้ก็ได้ปลูกลงไปใช้ฟางมาคลุมนะครับใช้ ไม้ใช้นั่นนู่นนี่ทับเพราะว่าไก่เยอะครับ ไก่เขาจะชอบเขี่ยอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับก็คงจะห้ามไม่ได้เพราะว่าเราได้เลือกในการที่จะเลี้ยงเขาละนะครับ ด้านข้างครับ อีกมุมหนึ่งครับดอกไม้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นอกจากความสวยงามอย่างที่บอกก็จะ นี่ครับผึ้งน้อยหรือว่ามิ้มครับ มาผสมเกสรให้กับเรา นี่ โฟกัสกล้องอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อยู่กับธรรมชาติแล้วรู้สึกว่ามีความสุขนะครับสุขใจ ที่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ ยามเช้าๆครับมาดูที่สวนของเรา เป็นยังไงเป็นแบบไหนหลังจากที่ผ่านไปเกือบจะหนึ่งปีครับบริเวณโคกหนองนา ที่ได้ทำนั่นทำนี่ลงไป โอเคเลยทีเดียวนะครับฝั่งด้านนี้เดี๋ยวก็จะพรึบสวยเขียวขึ้นมาครับโอ้ฝั่งด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ บริเวณบ่อครับ ปลาทับทิมครับขึ้นมากิน ยอดมันเทศครับที่ผมได้โยนลงไปเต็มเลยครับ สีสันต้องบอกว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับนี่ เป็นอาหารปลาครับ ส่วนด้านนู้นคือบริเวณที่กินแล้วหมดไปแล้วครับเห็นแต่ก้าน นะครับผสมผสานกันไป ยามเช้าๆครับมาดูครับ พื้นที่บริเวณที่ผมได้ทำโคกหนองนาเนี่ยจะกินเนื้อที่อยู่ที่สามไร่ ขุดบ่อเนื้อที่ในการขุดบ่อก็ อยู่ที่ประมาณเกือบจะสองไร่ครับแบ่งพื้นที่หลายๆส่วนไว้ในการที่เราจะปลูกป่าบ้าง ทำนั่นทำนี่บ้างนะครับ พามาติดตามพามาอัปเดตครับ นี่ดอกไม้ผมชอบตรงนี้แหละนะครับ มุมที่มันเป็นดอกไม้ที่มันมีสีสันขึ้นมานะครับ อาจจะเล็กๆน้อยๆสำหรับใครหลายๆคนแต่มันคือความสุขทางใจของผมนะครับ เพราะว่าปลูกเองแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่เรียกว่า ความสวยงามด้วยฝีมือของเรานั่นแหละนะครับ ดูกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อครับกับมุมนี้ กับดอกไม้ที่มันมีมิ้มเข้ามาครับแบบนี้นี่ โอเคเลยนะครับยามเช้าๆ อาจจะสั่นหน่อยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีเช้านี้กับบรรยากาศที่สบายๆ ที่สวนผมนะครับ บริเวณโคกหนองนา นี่ครับมองไปครับ